สั่งแล้วอยู่อยุธยาโอเค อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีใจดีกดตะกร้าให้หนูเลย นะคะ775ท่าน ขอจอขอใจให้กันด้วยนะกับไทยเดือนกันวาธันวาโอ้ยังอยู่ฉันธันวาน่าจะยังได้ขายอยู่ ธันวาน่าจะพอยังได้ขายอยู่นะจ๊ะธันวาเดี๋ยวเจอกัน ธันวาหน้าหนาว4คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบพระคุณจ้า4คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบพระคุณค่ะอินทรีแดดเดียวนะจ๊ะทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานเลยอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟทานได้ทันทีความเย็นในช่องฟรีซ ถุงรองรับได้อะไรความเย็นในช่องฟรีซ ได้ถุงอ๋อถุงเนี่ยเหรอได้จ้ะได้จ้า ตกใจโพสต์คุณแพรรี่ไม่ใช่คุณไม่ไปตามล่ะ มันเป็นโพสต์จากคุณมิกเฉลิมศรีเขามีดราม่ากันอะไรกันไม่ได้มีดราม่าหรอกมันเป็นการเล่า เรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นเนาะ ทุกคนเคยมีความรักที่มันไม่ประสบความสำเร็จค่ะดิฉันก็เคยทุกคนก็เคย LGBTQ ทุกคนต้องเคย มันเป็นเรื่องปกติมองให้มันเป็นเรื่องขำๆไปชีวิตนะ ความดีไม่ใช่สิ่งตอบแทนของความรักค่ะ ความดีไม่ใช่สิ่งตอบแทนของความรักแล้วก็ใจคนยากแท้อย่างถึงก็นั่นแหละเขาถึงบอกไงรักใครก็ได้แต่สุดท้ายก็ต้องรักตัวเอง นะ ใครดีละกับเราเราก็ดีตอบใครรักเราเราก็รักตอบ สุดท้ายแล้วคบกับใครแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่เขาไม่ได้รักเราก็ ปล่อยเขาไปมันมีอยู่แค่นี้แหละค่ะชีวิตอย่าไปยึดติดอย่าไปอะไรมาก นะมาตัวคนเดียวไปตัวคนเดียว ตั้งใจทำงานหาเงินไว้คบกับใครก็เขาเอาเขามา support ช่วยกันทำมาหากินส่งเสริมกันไปในทางที่ดีๆวันหนึ่งอยู่ด้วยกันไม่ได้ต้องแยกย้ายก็ จะได้แบบว่าไม่ต้องติดค้างอะไรกัน เข้าใจไหมคะ สำหรับดิฉันนะ ดิฉันมองแบบนี้ ไปฉีดคีลอยด์มาเจ็บหูไหมตอนนี้ไม่เจ็บแล้วค่ะหายละ วันแรกมันเจ็บแค่วันแรกค่ะ ไปฉีดแล้วนอนแล้วก็อีกวันหนึ่งแหละอันนั้นแหละระบม เลยระบมเลยจริงมากๆใช่มาคนเดียวไปคนเดียวไปคิดอะไรมาก นะ มาคนเดียวเราก็ไปคนเดียวเรามาบนโลกนี้เรามาตัวคนเดียว เรา ไม่ได้มากับใคร ขนาดแฝดอยู่ในท้องมันยังออกมาไม่พร้อมกันเลย ใช่ปะล่ะ ฉะนั้นก็ อย่าไปอะไรมาก กดตะกร้าได้เลยค่ะ 29,000 คนอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยใจดีกดตะกร้านะคะ กดตะกร้าได้เลยขอ1ออเดอร์จ้ะขอ1บ้านขอ1ออเดอร์ได้รับสินค้าแล้วค่ะวันนี้เย้ขอบคุณค่ะผมเพิ่งเลิกกับแฟนได้คำแนะนำดีๆขอบคุณค่ะใช้ชีวิตต่อไปจ้ะ ใช้ชีวิตต่อไปค่ะทุกเรื่องที่มันดูยิ่งใหญ่ในวันนี้พอถูกมองกลับมาอีก10 ปีจากข้างหน้านะมันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก มันแค่เป็นช่วงจังหวะหนึ่งเท่านั้นนะ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่ จังหวะหนึ่งของชีวิตเท่านั้น อย่าไปอะไรมาก อย่าไปอะไรมาก กดปลาไปกินดีกว่า เอาปลาไปกินดีกว่าไปอิ่มท้องอิ่มไส้ อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จแล้วจ้าพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยจ้า อินทรีผมดีใจที่ได้ติดตามพี่ขอบพระคุณค่ะอินทรีแดดเดียวค่ะ740ท่านทอดให้เสร็จแล้วนะพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยนะ ไป สั่งเรียบร้อย2ชุดขอบคุณแต่ก่อนไม่ค่อยวางแผนมากในชีวิต พอเริ่มติดตามคุณแพรรี่รู้เลย ต้องเดินไปยังไงดีถึงจะมีความสุขจริงอันนี้ดีมากค่ะ อันนี้ดีมากนะคะถ้าทำได้จะดีมาก อย่าใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยไม่ได้นะอย่าใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยแฉะ ไม่ได้ชีวิตต้องวางแผนค่ะ ชีวิตต้องวางแผนชีวิตไม่ใช่ของง่ายชีวิตเราต้องรู้จักวางแผน มองให้ออกว่า เราต้องการอะไรอะไรคือความสุขอะไรคือเป้าหมายคือสิ่งสำคัญสิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตเรา ต้องดูให้ออก ต้องดูให้ออกค่ะ ร้านอื่นไม่อร่อยเท่าของคุณแพรรี่ขอบคุณค่ะกดตะกร้าได้เลยนะคะอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยใครใจดีเคาะจอให้หนูด้วยแม่เคาะจอให้หนูด้วยนะคะ30,000ใจแล้วเคาะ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 ได้เลยจ้า นะจ๊ะ อยากกินข้าวหลามอันนี้ว่าเดี๋ยวแวะตรงอันนี้ดีกว่าไว้ไอ้ที่จอดรถมอเตอร์เวย์ไว้ อยากกินข้าวหลามหนองมนอ่ะ ทุกคนนึกถึงนึกยังไงไม่รู้อยากกินข้าวหลามหนองมน อยากกินข้าวหลามหนองมน ลูกชายบวชที่วัดสารพีส่งเงินให้แม่ทุกเดือนแม่รับจะบาปไหมคะเขาจะผิดวินัยไหมไม่บาปหรอกถ้าลาภนั้นได้มาโดยชอบ นะอาหารเนี่ยอาหารบิณฑบาตเนี่ยเวลาพระเณรไปบิณฑบาตนะถ้าเอาไปให้คนอื่นก่อนไม่ได้นะ แต่ถ้าเอาให้พ่อแม่ได้พระเจ้าอนุญาต ไม่ผิดไม่บาปแล้วค่ะอย่าไปคิดมากแต่ปัจจัยนั้นต้องได้มาโดยธรรมนะหมายถึงว่าต้องได้มาจากการที่มีคนตั้งใจถวายให้ท่าน โน่นนี่นั่นไม่ใช่ว่าไปขโมยเข้ามาไม่ได้ กดตะกร้าค่ะกดตะกร้าจ้าไป ซื้อแล้วค่ะขอบพระคุณจ้า ซื้อแล้วค่ะอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีใจดีกดตะกร้า ใจดีกดตะกร้าได้เลยอินทรีแดดเดียว อะไรทำไมมา2 เดือนนะเนี่ย อันเก่าเขาจ่ายให้เราหรือยังทำไมยังไม่เห็นใบเสร็จเลย สรรพากรส่งใบเสร็จให้หรือยัง อินทรีแดดเดียวอินทรีแดดเดียวตะกร้า239จะได้2ชิ้นนะคะจะได้2ชิ้นนะจ๊ะ ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีใจดีกดตะกร้าได้เลย ใจดีกดตะกร้าใจดีกดตะกร้าค่ะ633ท่านสวัสดีทุกท่านจ้า ไป กดตะกร้าเลย กดตะกร้ากดตะกร้า อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จจ้าพร้อมทานจ้า ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันที ขอบพระคุณนะจ๊ะ อยู่จังหวัดอะไรอยู่จันทบุรีค่ะนี่กำลังเดินทางกลับบ้านจ้ะ กำลังเดินทางแล้ว กลับบ้านแล้ว7 คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะเป็นปลาอินทรีแดดเดียวนะแม่ทอดสบาย ทอดให้แล้วสบายมากสามารถทานได้เลยไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้เลย สดสดจากทะเลจ้ะ เป็นปลาสดสดจากทะเลไม่ใช่ปลาเค็มนะไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้ทันทีใจดีกดตะกร้าถ่ายหนังสนุกไหมสนุกมาก สนุกมาก ได้ซีนเดียวเองเมื่อวาน กดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลย อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน อะไรไม่ใช่4 ชิ้นอะไรมันมีอยู่2 อย่างเวลากดดูนะกดคำว่าสั่งซื้อแล้วมันจะมีให้เลือกขนาดค่ะถ้า200 กรัมจะได้2ชิ้นแต่ถ้า400 กรัมจะได้ 3-5 ชิ้นมีแบบแพ็คเล็กกับแพ็คใหญ่ ถ้า200 กรัมเป็นแพ็คเล็กปลายทางเปิดไม่ได้เลยค่ะขายของสดไม่เปิดปลายทางไม่ได้เลยค่ะ ไม่สามารถเปิดปลายทางได้จริงๆค่ะคุณพี่เพราะว่าสินค้าเสียหายคนไม่รับผิดชอบมากกว่าคนรับผิดชอบเปิดปลายทางไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าของตีกลับปุ๊บอันเนี้ยคือมันขายให้ใครไม่ได้เลยอ่ะ ดิฉันต้องเอาไปแจกอย่างเดียวเลยนะถ้าสมมติปลาดิฉันส่งไปให้ลูกค้าแล้วมันไม่รับเนี่ย มันมีปัญหาตีกลับขึ้นมาไม่ได้เลย ไม่อยากปวดหัวค่ะโอ้ยปวดหัวจริงๆ คนรับผิดชอบมีเยอะนะคนสั่งของปลายทางเก็บปลายทางที่เขาตั้งใจสั่งตั้งใจซื้อ มีเยอะมากแต่อีคนที่มันแบบไม่มีความรับผิดชอบ ก็มีเยอะกว่า นะคะ577ท่านสวัสดีค่ะอินทรีแดดเดียวนะ อะไร ทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีใจดีกดตะกร้าเลยค่ะ ใจดีกดตะกร้าเลยปลาอินทรีแดดเดียวปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย580ท่านสวัสดีค่ะ580ท่านสวัสดีจ้า บัญชีวัฒนาวัฒนาชื่อพ่อใครล่ะ วัฒนาชื่อพ่อใครล่ะคะวัฒนานั่นน่ะ สั่งของออนไลน์ไม่ตื่นอีกยังมาถามอีก วัฒนาชื่อพ่อใครคะวัฒนาเนี่ย แล้วคนแบบแพรรี่ขายของจะต้องให้โอนเข้าวัฒนา แค่นี้ก็ไม่ตื่นและแค่นี้ก็ไม่รู้เรื่องแล้วแล้วจะสั่งของออนไลน์ กดเข้าไปดูในช่องมันก่อนคนตามมันกี่คน กดเข้าไปดูช่องมันยังคนตามมันกี่คนนั่นน่ะ คนตามมันหลักพันคนแต่ยังจะไปซื้อกับมัน ราคา150 บาทอันนี้เขาขายแหกปากขายอยู่เนี่ย429 บาท แต่จะไปซื้อปลาอินทรีแพ็คละ150แล้วก็ไปซื้อกับไอ้วัฒนา แล้วจะได้กินไหมปลาอินทรีเนี่ย ไม่เตือน กดตะกร้าค่ะ เนี่ยมานั่งขายอยู่แล้วยังจะไปโอนให้วัฒนาอีกกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะบางที FC เนี่ย นั่งขายอยู่ตรงนี้ไม่มาสั่ง มากดในหน้าไลฟ์นี่กดตะกร้านี่ได้กินแน่นอน ยังจะไปวัฒนาอีก แล้วมันมีเหรอปลาอินทรีแพ็ค150เนี่ยมันขายได้เหรอ150ไม่เตือน มันไม่ได้ค่ะ150 บาทเนี่ยมันขาดทุนมันจะไปขาย ได้ยังไง150 บาท ตื่นก่อนตื่นก่อน ตื่นเลย อย่าหลับเลิก เอามากดจากตรงนี้มากดจากตรงนี้ อินทรีแดดเดียวอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันที โอ้โห ไอ้มันต้องรู้และสั่งของเนี่ยสั่งของกับคนมีชื่อเสียงขนาดนี้เขาจะให้ไปโอนชื่อคนอื่นเหรอถามหน่อยสิ ทำไมไม่ใช้ความยับยั้งชั่งใจ ไม่ใช้ความแบบ รู้จักฉุกคิดกันบ้าง มันต้องใช้ความ ฉุกคิดกันบ้างนะบางที สั่งแล้วได้วันนี้ขอบคุณค่ะ สนใจกดตะกร้าเลยนะคะอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้เลย ได้ไปไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟก็พร้อมทาน พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานกันไปใจดีก็แค่กดตะกร้า ใจดีก็กดตะกร้าแล้วก็เอาปลาไปทานค่ะง่ายๆ สั่งกันง่ายๆขอบคุณ 39,000 ใจ 39,000 ใจนะคะขอบคุณค่ะ อินทรีแดดเดียวเนี่ยสะดวกสบายนะคะทอดให้แล้ว ไม่ต้องไปทอดซ้ำอีกยุ่งยาก เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากทานเลยทานง่ายๆกินอร่อยมากกินกับส้มตำวันนี้ขอบคุณค่ะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีเลยนะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีเลยนะส่งเร็วส่งไวนะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีเลยใจดีกดตะกร้ามาเลย สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันที11บ้านแล้วขอบพระคุณจ้า นะใช้การเดินทางให้มันเป็นประโยชน์ทุกคนจ๋า การเดินทางของป้าจันเนี่ย6 วันแล้วเนี่ยไม่ได้แช่ตู้เย็นเลยเนี่ยดูดิปลายังอยู่แบบชิ้นสวยมากเนี่ยทุกคนเอามาเนี่ย6 วันแล้วเอามาจากจัน6 วันแล้วไม่ได้แช่ตู้เย็นด้วยนะ ไม่เสียไม่อะไรเลยไม่เน่าไม่เสียเลยปลารสชาติดีมาก อยู่ในแพ็คแบบสวยงามมาก ใจดีกดตะกร้านะคะอินทรีแดดเดียวจ้าทอดให้เสร็จพร้อมทาน สวัสดีค่ะดีใจมากที่ได้เจอที่พาราไดซ์ขอบคุณเหมือนกันนะหวังว่าจะได้ไปบรรยายอีก กินไม่หมดใส่ตู้เย็นเก็บได้เป็นอาทิตย์ช่องฟิตเก็บได้ประมาณ1 เดือนจ้า สั่งแล้วค่ะรอฟิน ทำไมมันขึ้น119 บาทแสดงว่าได้ส่วนลดค่ะแสดงว่าคุณพี่ได้ส่วนลดนะระวังนะอย่าไปจิ้มเขานะ กดตะกร้าเลยอ่ะ14บ้านแล้วเห็นปะล่ะ14บ้านแล้วสั่งตรงนี้เลยนะไม่มีชื่อชัยรัตน์ไม่มีชื่อคนอื่นนะ สั่งใน TikTok นี่แหละไม่โดนหลอกพี่เอ้ยสั่งใน TikTok ดีกว่า อย่าไปสั่งช่องทางอื่นเลย โอกาสและเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนหลอกมีเยอะมาก จ้ะ TikTok โอนเข้าบัญชี TikTok ได้กินปลาแน่นอนจ้า เท่นี้เราจะติดหน่อยเพราะมันเข้า สุวรรณภูมิ659ท่านสวัสดีจ้า16คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะสั่งหลายรอบแล้วขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณที่อุดหนุนกันนะคะขอบพระคุณมากๆเลยมากๆเลยจริงๆใครที่มีน้ำใจ อุดหนุนปลาอินทรีไปทานกันนะคะ ขอบพระคุณทุกคนเลย คนละบ้านสองบ้านนะจ๊ะคนละบ้านสองบ้านกับการเดินทาง ค่ะจิ้มเลยค่ะจิ้มเลยค่ะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีจ้าจิ้มเลยจ้า จิ้มจ่ายจบจิ้มจ่ายจบนะจ๊ะจิ้มจ่ายจบได้เลยจ้าจิ้มจ่ายจบจ้าอินทรีแดดเดียวจ้า อินทรีแดดเดียวจิ้มจ่ายจบ17บ้านแล้วขอบพระคุณจ้า17ออเดอร์แล้วค่ะแม่ขอบคุณค่ะไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไป ขึ้นฮอตแล้วเนี่ย การันตีได้ยอดขาย 6,000 บ้านแล้วใน TikTok ฉ่ำมาก อินทรีฉันฉ่ำมากอินทรีฉันฉ่ำมาก สั่งมาถึงแค่เวฟก็ทานได้เลยถูกต้องค่ะปลาสุกแล้ว 100% นะคะ อุ่นเวฟแค่ 1-2 นาทีพอนะเพราะว่าเนื้อปลาสุกแล้วเอาแค่มันพอร้อนๆอุ่นๆแล้วก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยทำน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ทำน้ำยำมะม่วงได้รสชาติอร่อยมากหรือใครอยากจะ advance กว่านั้นแนะนำให้ทำแกงส้มปลาอินทรี แกงส้มปลาอินทรีนะคะแกงส้มปลาอินทรี แค่นั้นเลย แกงส้มปลาอินทรีนะคะขอบคุณค่ะ676คนสวัสดีค่ะ กี่วันถึงคะอยู่ใต้3วันค่ะส่งไปมาแล้วนะคะสงขลาส่งไปมาแล้ว3วันจ้ะ <coughs> ใต้3วันจ้ะ ถือว่าเร็วนะจังหวัดไกลๆอ่ะภาคตรงภาคใต้3วันนี้ถือว่าเร็วนะไม่ได้ช้านะเขาจอเข้าใจหนูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ถือว่าเร็ว สำหรับดิฉันน่ะนะคะถือว่าเร็ว3วันถือว่าถ้าเราสั่งของออนไลน์แล้วเราอยู่ไกลๆเนี่ย3วันถือว่าไม่รอไม่นานสั่งจ่ายเรียบร้อยขอบพระคุณค่ะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีเลย